จะอ่านกลับหลังขออนุญาตนะครับเป็น ขออนุญาตนะครับ นี่ค่ะฝากติดตาม Facebook อีหลาหน่อยนะครับ ฝากติดตาม Facebook
คนติดตาม 15,000แล้ว
อันนี้ช่องจริงนะคะ
เดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้แฟนๆฟังนะครับ
ค่ะ
มันมี เพจเขาเรียกอะไร Facebook ปลอมของน้องอายครับ ทักไป คือจังพี่บ้าเลยนะพี่น้องเหมือนคน
นี่ค่ะอันนี้
เหมือนคนบ้าเล่นนะครับ
Facebook อันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ
แต่ผมบล็อกไปแล้วแหละ เป็นคนเดียวกันครับที่เล่น เฟซอันเอียงกระสบอันที่ว่ามาดาลูก
น้องแพนดี้เพชรบ้านแพนค่ะ คนเดียวกันนะคะเพราะว่าเขา
คนเดียวกันเพราะว่าอยู่อุบล
ใช่ค่ะเขาปิดเฟซนั้นแล้วเขาก็มาเล่นเฟซแบบช่องปลอมอันนี้คือช่องปลอมนะคะ ช่องปลอมเด้อพี่น้องอย่าไปลงเสือได้จ้ะ
จะเป็นอีหยังไหมครับจะเป็น แสดงว่า
ช่องปลอมหลายแห้งเด้อ
พี่เป็นพี่บ้าครับผมพอคนทั่วไปเขาก็เห็นดอกสิ
อันนี้ช่องจริงนะจ้า
ไปด่าแฟนครับ ทักไปด่าแฟนครับ อีสัตว์อีผียังไปว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน แล้วก็ไปหากดโกรธให้ผู้นั้นผู้นี้ให้พี่น้องแบบรำคาญหูรำคาญตาพี่น้องบอกไปเลยเลยครับบ่ต้องไปอีหยัง เพราะว่าถ้าเฟซจริง ถ้า Facebook จริงๆให้แม่แม่ให้พ่อพ่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนสังเกตยอดติดตามครับยอดติดตามจะเยอะๆของนกคือกันนะครับคนติดตาม 3-4 แสนอันนี้คือซองแท้แต่อันซองปลอมนี่มันสิบ่ค่อยมีผู้ใดติดตามครับสังเกตยอดผู้ติดตามได้นะครับแล้วก็เพื่อน ถ้าเป็นเฟซคนจริงๆที่เล่นจริงๆที่ไม่ใช่อวตารเพื่อนก็จะเยอะๆหน่อยครับ1,000 2,000 3,000จนถึง 5,000
ทักมาดาหอดงานหนู ทักมาดาว่าพอตายแม่ตาย
<laughs>
หนูบอกเลยค่ะ
เออดีแล้ว
หนูเขาโทรศัพท์ยาแล้วหนูก็เลยไปตรวจ
อันนี้ต้อง ฝากแฟนๆนะครับผมมันไม่ใช่มันเป็นภัยกับทุกๆคนเลยต้องบอกเลยเพราะว่าบางคนอาจจะหลงกลไปโอนเงินโอนทองให้บางคนอาจจะหลงกลไปเชื่อคำบอกคำหยังเพราะว่า ผู้เฒ่าบางเทื่อเล่นเฟซว่าเป็นเห็นเป็นรูปก็คิดว่าเป็นตัวจริงแล้วสินะครับได้บอกกับน้องอายได้บอกกับพ่อจ๋า ได้บอกน้ำเพื่อนแล้วจริงๆแล้วเป็นเฟซอวตารเป็นเพจอวตารนะครับมีทุกรูปแบบ แล้วก็มิจฉาชีพนะครับมาในรูปแบบ แบบนี้เยอะมากแอบแฝงมาในข่าวของ FC กับหลายแห้ง
เหมือนเขาเป็นเลย
คนที่อยากเข้ามาหาศิลปินนี่พอจะฟัง อันนี้ต้องให้ย่าแล้วก็หนูระวังด้วยเผื่อพ่อดูไม่ทั่วถึง เขาก็จะเข้ามาแบบ รักเรา เข้ามาแบบรักแล้วก็ เข้ามาแอบแฝงทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาลงมาลัยบ้าง พากันโอนเงินให้กันแล้ว เอาโอนเงินให้กันแล้วรอเอาเงินกันไหมครับพี่น้อง แล้วสิกมีด้วยครับ หาลางคนกับเขามาในรูปแบบของ บางคนกับตัวว่าป่วยก็มีครับตัวว่าป่วยตัวมูว่าป่วย เจ้าของเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ว่าไปเพื่อหาความเห็นใจจาก FC คนที่มักต่างๆนะครับก็โอนเงินโอนทองให้กันก็เสียเงินถิ่ม
ถ้าสิโอนมาไล่ให้อีหลาอย่าไปโอนอย่าไปฝากผู้อื่นด้วยจ้ะกะโอนมาบัญชีพอเลยได้จ้า
เนี่ย
ได้ครับพ่อ ค่าไฟ
แบบว่า หาความเห็นใจจาก FC ที่สนิท เพราะว่ามันจะมีบางคนก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าเจ้าของป่วยเจ้าของเป็นอะไรนี่เราวันนี้โอนเงินให้นะครับยืมเงินยืมทองกัน สุดท้ายแล้วไม่ได้ป่วย อย่างนี้ก็มี มาในหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ
และนี่อีกหนึ่งเรื่องพี่น้องที่น้องอ๊ะอายแล้วกับบอสนกพ่อนกออกมาฝากแฟนครับน้องอ๊ะอายแล้วกับบอสนกเกี่ยวกับเฟซปลอม สำหรับของน้องอ๊ะอายหรือว่าศิลปินหลายๆคน นะครับดังนั้นเบิ่งดีๆแฟนคลับเอาสร้างเฟซปลอมอวตารขึ้นมาแล้วก็คือยังบอสนกว่า ทักไปหาผู้นั้นไปว่าผู้นี้ผู้นั้นไปคอมเมนต์ต่างๆไปกดโกรธกดหยังสร้างความเข้าใจผิดให้คนทั่วไปดังนั้น น้องอ๊ะอายก็ขึ้นโชว์แล้วว่าของจริงเป็นแบบใดของจริงเป็นแบบนี้ดังนั้นแฟนคลับก็ฝากไว้นำเด้อนะครับเป็นหูเป็นตาให้น้องอ๊ะอายให้อีหลาให้พ่อนกพงศกร สำหรับในเรื่องของเฟซปลอม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการโอนเงินเฮ็ดมาลัย บอสนกก็บอกว่าเบิ่งดีๆพี่น้องเบิ่งดีๆก่อนที่สิโอนมาลัยนี่บ่ต้องไปฝากไปผู้ใดนะครับโอนเข้าบัญชีบอสนกเลย บ่ต้องไปโอนฝากผู้นั้นโอนฝากผู้นี้ เดี๋ยวสิถูกหลอกลวงสิว่าโอ้ยโอนมาพี่เลยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เดี๋ยวสิส่งต่อจังสั่นพี่น้องอันตรายอันตรายนะครับซุมื้อนี้บอกเลยว่าโลกโซเชียลนี่หลอกลวงกันหลายหาช่องว่างหาโอกาสแบบนี้หากินกับความฮักนี่ล่ะกลุ่มแฟนคลับ สร้าง ความน่าเชื่อถือ ลางเทื่อบัดนี้พอแต่มีคนหลายๆ คนเชื่อถือก็ให้โอนมาหาเจ้าของแล้วบัดนี้ก็ลิบลับหายตัวพี่น้อง หายจ้อยหายจ้อย เอาไปเป็นของเจ้าของสั่ง ดังนั้น ก่อนที่สิโอนต่างๆ เช็คบัญชี เช็คชื่อดีๆ ให้เรียบร้อยเลย เนี่ย นี่อีกคือหนึ่งประเด็นที่บอสนกน้องอ๊ะอายมาฝากแฟนคลับกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวสารต่างๆ ของอีหล่าอ๊ะอายแล้วก็บอสนก ให้ทุกคนให้แฟนคลับได้ฟังได้เบิ่งกันนะครับ